สวัสดีทุกคนด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon 4 อยู่กับ รถที่มีชื่อว่า Lamborghini Aventador 700-4 นะครับผม เป็นรถปี 2011 นะครับผมไม่แน่ใจนะว่าปี 2011 เนี่ยถูกไหม
In 400 meters,
อันนี้เราเอารถไปแต่งกันนะครับผม
turn left.
ตอนนี้สีกับตัวรถผมว่าโอเคแล้วนะ แต่ว่าเรื่องความเร็วรถเนี่ยเราขอไป
In 400 meters,
เพิ่มสักนิดนึงนะครับผมก่อนนำมาวิ่งสู่สนาม
turn right.
ข้างหน้าเลี้ยวขวานะฮะ
Turn right.
ชื่อเบรกได้อยู่ ไปต่อนะครับผม เหมือนจะมีกล้องตรวจจับความเร็วด้านซ้ายมือนะครับผม ซึ่งเราไปคนละทางนะฮะ ชึบโอเคได้อยู่ รู้สึกว่าเริ่มขับนิ่งขึ้นเลยนะครับผม อันนี้แบบนิ่งจริงๆกว่าทุก part ที่เคยขับมานะครับผม เพราะเริ่มเข้าใจในการเล่น มากขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็น part ที่ 4 แล้วนะครับผม อีกแค่800 เมตร โอเค ใกล้ถึงแล้ว อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับผม
400 meters, turn left.
เนี่ยเขาบอกให้เรา เลี้ยวซ้ายข้างหน้า นี่เอง
Turn left.
เลี้ยวซ้ายครับผม
Turn left.
ผมอาจจะขับรถแบบชีวิตจริงนะครับผม
You're listening to Pulse Radio 9.
แต่ มันก็ยากนะครับผม ผมรู้สึก
This has been our best festival ever, obviously, and I'm having a great time.
เรามาบ้านเรานะครับผม มาแต่งรถเพิ่มดีกว่า เอาตังค์ 200,000 ที่เราได้มานะผมเอามาแต่ง มา
1 hour later.
โอ้โห เสียงก็แบบสุดยอดมาก เดี๋ยวเราเข้าถนนเส้นหลักเพื่อไป ลองรถกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ถนนเส้นหลักแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอลองรถแป๊บนึง พร้อมแล้วไป โอ้โห โอ้โห ใช้ได้อยู่นะครับผมทั้งเสียง ทั้ง ลายรถ สุดจัดประหลัดบอก ชนจนได้ไม่เป็นไรครับผม โอ้โหสวยมาก โอเคครับผมได้นะครับผมชุดแต่ง Liberty Walk ทั้งคัน อ๋อชน โอเคเราจะพุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับผม one two three ไป ไม่รู้ว่ารถคันนี้จะสะบัดเหมือนทุกคันที่เคยขับมาหรือเปล่า โอ้ชนก่อน <laughs> กระจกแตก โอเคถนนนี้มีหิมะปกคลุมนะฮะ เราก็ไม่มัวเสียเวลานะผมไปหาด่านแข่งกัน ชึบ ผมขอเลือกก่อน อยากได้ในใกล้ๆ festival นะครับผมน่าจะสนุก แต่ไม่รู้ว่าแข่งยังเรามาแข่งสนามนี้นะครับผม ไปกัน โอ้โหผมหลงรักเจ้า Lamborghini Aventador คันนี้เลยนะผมรู้สึกว่ามันขับง่ายนะฮะแล้วก็ หลุดโค้งยากพอสมควรเพราะว่ามันเป็น
In 400 meters,
ขับ 4นะครับผมหน้าหลังนะฮะ
turn right.
ถ้าเป็น EP หน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวLamborghini รุ่นต่างๆให้นะครับผมเพราะว่า มันมีหลายรุ่นมาก
You have arrived at your destination.
นะครับแต่ ว่าอาจจะเป็นที่เงินผมยังไม่ถึงนะ ครับผมอาจจะ
You can race any event in co-op or PvP with drivers you invite from your session.
ได้แค่รุ่น นี้นะครับหรือว่า บางรุ่นนะครับ ผม โอ้โหซุ้มแบบจะติดแก้มอยู่แล้วยางกับซุ้มนะครับผม มาโซโล่ จัดไปครับผมเอาคันนี้ไปแข่งรถในดวงใจเรา ก็คือเตี้ย ติดพื้นไปเลยครับผม โอ้โหมี ออกซุ้มมานิดนึงไม่เป็นไร มา เราก็แข่งกับรถซูเปอร์คาร์ต่างๆของหลายค่ายนะครับผมข้างๆเราก็จะไม่น่าจะเป็นปากานี่นะครับผม โอ้มีเอ้ยมีอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูตูดมันก่อน บางรุ่นผมอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับผม ผมจะรู้แค่รุ่นที่ ผมรู้นะครับผม ถ้ารุ่นไหนผมไม่รู้ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ผ่านมาได้แล้วผมต่อไป เนี่ยเห็นไหมเข้าโค้งง่ายมากอ่ะผมบอก เนี่ยเบรกนิดนึงแล้วก็เข้าโค้งโอ้โห สปอยเลอร์หลังหลุดไปเมื่อกี้ <laughs> จะบอบบางไปไหนวะเนี่ย โอเคตอนนี้เราอยู่อันดับที่5นะครับผม ด่านแข่งเป็นแบบรอบเดียวนับเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอเคได้อยู่นะ อันนี้ผ่อนรถลง โอ้ชนแหลกเลยทีนี้โดนรถเลโก้แซงไปแล้ว ฮะถือว่าโอเคนะผมถือว่าไม่ขี้เหร่สำหรับตานี้ และถนนเป็นอย่างนี้เราก็ไม่รีบนะผมเพราะเรา เน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะผม แน่แซงแล้วอันนี้ผ่อนรถลง เตรียมรับโค้งหน้าโอเค อันนี้ทางตรงนะผมซัดได้เต็มที่ โอ้โหโคนิเซกอะฮะ เราจะแซงโคนิเซกไหมมาดู โอ้โห โอเค มาดูกันนะผมจะแซงไหม โอ้โหอยู่อันดับที่5ครับ ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่ารอบนี้เป็นการ warm up นะครับผม warm มือนิดๆหน่อยๆนะฮะ เอาเป็นรอบหน้านะผม มาเรามา restart กัน รอบนี้ต้องที่1นะครับผมเมื่อกี้ warm สนามนะครับผมหลังจากที่ไม่เล่นมานาน เพราะว่าไปเล่นโหมดเลโก้มา <laughs> ไปกันครับผม แซงคันนี้ มีเลโก้น่าจะเป็นโอ้ย ลืมดูเลย มีเลโก้น่าจะเป็นบุกติเวลอนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม ตอนนี้เราอยู่อันดับที่6นะครับผม โอ้โห สปอยเลอร์หลุดอีกแล้วตอนนี้เราอยู่อันดับที่4แล้วนะครับผมไปครับผม อันนี้ซัดความเร็วได้เต็มที่นะครับผมเพราะว่าโค้งมันอยู่อีกไกลโอเคตอนนี้อยู่โค้งแล้ว เนี่ยตอนนี้เราซัดความเร็วเพื่อที่จะเอาที่1ได้อยู่นะ โอเค ที่3แล้ว ลดความเร็วลง โอเคได้อยู่ฮะ คราวนี้ checkpoint อันนี้เบรกนิดนึงนะผมโอเค มุ่งสู่อันดับที่2ชึบ จากที่2แล้วนะผม ต่อมานะผมคันข้างหน้าเรา มุ่งสู่อันดับที่1กัน โอเค โอ้โห อันนี้รู้สึกจะเป็นปอร์เช่หรือเปล่าครับผม ไปครับผม โอ้โห ได้ที่2อะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผม จากรอบที่แล้ว จากที่5มาที่2อะ ผมว่ารับได้พอสมควร Enter Porsche ที่1แน่นอน รุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นหายากด้วยนะครับผม มีในไทยน้อยนะครับผม โอเค แล้วผมเรามาถ่ายรูปรถก่อนจบกันไปนะครับผม แล้วออกไปถ่ายข้างนอกนะผมรู้สึกว่าข้างนอกจะสวยกว่าข้างในนะฮะ แล้วเราออกไปกันเลย แล้วผมก็ได้มุมรถ ที่โอเคนะครับผม เดี๋ยวตั้งชื่อรถก่อน <laughs> ตั้งชื่อรูปไหม แชร์ไปเรียบร้อยนะครับผม จะได้ไปเอาออกมาง่ายๆนะครับผม <laughs> เอาละผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม แล้วก็กดแชร์คอมเมนต์ ติชมได้ทุกอย่างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะครับ กับเจ้า Lamborghini Aventador LP 700-4 นั่นเองนะครับผม บ๊ายบาย